สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เด็กๆกลับมาพบกับครูสุนะคะ เอ๊ะวันนี้เด็กๆทราบไหมคะเป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันพุธที่แปดเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ไหมคะ คุณครูสุนะคะจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยที่ ยี่สิบ นะคะเด็กๆรักโลกกันเถอะ ในเรื่องที่สาม สึนามิ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสึนามินั้นมีความหมายว่าอย่างไร อ่า สึนามินั้นคืออะไรเด็กทราบไหมคะ สึนามิเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าคลื่นท่านะคะ คือคลื่นหรือกลุ่มคลื่นที่มีจุดกำเนิดอยู่ในเขตทะเลใต้ทะเลลึกเลยนะคะ ซึ่งมักปรากฏหลังแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ แผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟระเบิดหรือดินถล่ม แผ่นดินทรุด หรืออุกกาบาตนะคะ ขนาดใหญ่ตกลงในทะเล ซึ่งคลื่นสึนามินะคะ สามารถเข้ามาทำลายพื้นที่ชายฝั่ง ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วว่าสึนามินั้นเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ให้โทษอย่างร้ายแรง แต่คุณครูว่าคุณครูอธิดาอธิบายเด็กๆไปเด็กๆคงจะคิดไม่ออกใช่ไหมคะว่าคลื่นตัวนี้เป็นแบบใดและทำให้เสียหายและเกิดจากภัยธรรมชาติให้ประชาชนนั้นล้มตายได้อย่างไร คุณครูก็มีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการเกิดสึนามิและการป้องกันเมื่อเกิดสึนามิ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะเด็กๆ
เมื่อเกิดแผ่นดินไหว มีหลายสิ่งเกิดขึ้นตามมาอย่างที่เราคาดไม่ถึง และหนึ่งในผลพวงที่อาจเกิดขึ้นนั้น มีอันตรายไม่แพ้ตัวแผ่นดินไหวเอง ซึ่งก็คือคลื่นยักษ์สึนามินั่นเองโดยทั่วไป ลมเป็นตัวการที่ทำให้เกิดคลื่นในทะเล โดยลมจะพัดให้น้ำที่บริเวณผิวน้ำเคลื่อนไหวในขณะที่ส่วนที่ลึกกว่านั้นไม่ได้เคลื่อนไหวตามไปด้วยแต่ในกรณีของสึนามิเมื่อเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลการดีดตัวของแผ่นเปลือกโลกจะทำให้ปริมาตรมหาศาลของน้ำตั้งแต่บริเวณพื้นทะเลเกิดการย้ายที่อย่างฉับพลันคลื่นที่เกิดในลักษณะนี้เมื่ออยู่ในทะเลลึกจะมีความสูงเพียงประมาณหนึ่งเมตรแต่มีระยะห่างระหว่างยอดคลื่นได้ถึงสองร้อยกิโลเมตรและเมื่อคลื่นจากแผ่นดินไหวเข้าถึงบริเวณน้ำตื้นความลาดเอียงของชายฝั่งจะทำให้คลื่นชะลอตัวระยะห่างระหว่างคลื่นถูกบีบให้สั้นลงกลายเป็นความสูงของคลื่นที่เพิ่มขึ้นแทนและเนื่องจากคลื่นประกอบไปด้วยส่วนท้องคลื่นและยอดคลื่นบางครั้งส่วนท้องคลื่นของสึนามิเข้าถึงฝั่งก่อนเป็นเหตุให้น้ำทะเลเกิดลดระดับลงแต่หากยอดคลื่นมาถึงฝั่งก่อนน้ำทะเลก็จะไม่ลดระดับลงทำให้ไม่สามารถสังเกตล่วงหน้าได้สึนามิยังอาจเกิดด้วยสาเหตุอื่นได้อีกเช่นภูเขาไฟระเบิดหรือแผ่นดินถล่มใต้ทะเลการระเบิดด้วยฝีมือมนุษย์หรืออุกกาบาตตกในมหาสมุทรแต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเล อย่างไรก็ตามสึนามิจากแผ่นดินไหวก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมีเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีสึนามิเกิดขึ้นตามมาหลังจากแผ่นดินไหวถึงอย่างนั้นเราก็ไม่ควรนิ่งนอนใจควรเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดทั้งการศึกษาระบบการเตือนภัยล่วงหน้าและเรียนรู้การปฏิบัติตัวยามเกิดสึนามิเพราะเมื่อภัยมาความรู้จะทำให้เราป้องกันตัวเองจากสึนามิได้อย่างปลอดภัย
สนุกจังเลยเนาะ หืมเฮ้ยฮะฮะนั่นอะไรอ่ะ
ประกาศเตือนภัยขณะนี้เกิดแรงสั่นสะเทือนใต้ท้องทะเลให้ทุกคนที่อยู่ริมชายฝั่งรีบออกจากบริเวณนั้นโดยด่วนและรีบขึ้นที่สูงโดยเร็วย้ำรีบขึ้นที่สูงโดยเร็ว
ทุกคน สึนามิกำลังมา รีบวิ่งขึ้นที่สูงแล้ว ทุกคนทุกคนสึนามิมาแล้ววิ่งเร็วเร็วเร็ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลยจริงๆเลย
อืม
เกือบไปแล้วนะ
รอดแล้วเนี่ย พ่อ พ่อครับพ่อครับ มื่อกี้คืออะไรเหรอครับ น่ากลัวจังเลยอะ
มานี่มา อย่าร้องลูก เมื่อกี้คือคลื่นสึนามินะรู้ไหม โอ้โอ้ไม่เอาไม่ร้อง สึนามิคือกลุ่มของคลื่นขนาดใหญ่ที่กำเนิดในมหาสมุทรและเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่ง อาจเกิดขึ้นได้จากการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลและการชนของอุกกาบาต คำว่าสึนามินี้เป็นภาษาญี่ปุ่น สึนามิมักเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิก เกิดจากการแทนที่น้ำอย่างรุนแรง ทำให้มวลของน้ำเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง จำไว้นะลูก สึนามิจะไม่เกิดขึ้นเพียงระลอกเดียว จะเกิดขึ้นได้หลายระลอกคลื่น และคลื่นลูกหลังอาจใหญ่กว่าคลื่นลูกแรก เมื่อน้ำทะเลลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติ ให้คาดว่าอาจเกิดสึนามิ สึนามิมักเกิดหลังจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในทะเล หากอยู่บริเวณชายฝั่งจะเป็นอันตราย รู้ไหม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าสึนามิจะเกิดอีกตอนไหน
คอยฟังประกาศจากสัญญาณเตือนภัยสึนามิ จากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เราจะได้รู้ทัน และเตรียมตัวรับมือได้ยังไงล่ะลูก
เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์และเล่มร่องรอยสมุดเล่มสีเขียวนะคะ ให้เด็กๆเปิดในเล่มร่องรอยเล่มที่สามนะคะ หน้าที่สี่สิบสี่นะคะลูกหน่วยที่ยี่สิบรักโลกกันเถอะเรื่องที่สามสึนามิ เด็กๆดูภาพหลังเกิดเหตุการณ์สึนามิแล้วเขียนคำสระเออให้สมบูรณ์พร้อมฝึกอ่านออกเสียงคำเด็กๆดูภาพ ที่ เหตุการณ์สึนามิ หลังจากเหตุการณ์สึนามิได้เกิดขึ้นไปแล้วนั้น จะทำให้บ้านเรือนเป็นไงคะหักพังใช่ไหมคะต้นไม้และอาจจะมีผู้คนที่ล้มตายเด็กๆมาดูนะคะคำที่อยู่ในกรอบสีเขียวคำแรกอ่านว่าทอเออเธอ คำที่สองนะคะอ่านว่าจอเออเจอ และเด็กๆก็มาดูเลขหนึ่งนะคะรอเอือเรือเรือแล้วก็มีคำเติมแล้วก็พอไม่หันอากาศงอพัง ก็ต้องเติมคำว่าอะไรคะเรือเธอพังใช่ไหมคะคำว่าเธอก็อยู่ ก็มีทอธงสระเออเด็กๆก็นำทอธงสระเออมาเติมในช่องให้สมบูรณ์นะคะและจากนั้นเด็กๆก็กากบาททิ้งด้วยแล้วก็จะเหลือคำเดียวคำที่สองก็รถในซากตึก อะไรหายไปคะคำข้างหน้าก็คำว่าเจอรถในซากตึกเด็กๆนะก็นำคำว่าเจอนะคะมาเขียนในช่องว่างด้านหน้าให้ถูกต้องนะคะและเด็กก็กากบาททิ้งจากนั้นเด็กๆก็ไปดูหน้าที่สี่สิบห้า หน้าที่สี่สิบห้าเด็กๆบอกสิ่ง ที่ควรปฏิบัติตนเมื่อเกิดสึนามิแล้วเลือกอักษร A ถึง F มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพ สิ่งที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติ เด็กๆคะ เด็กๆมาดูนะคะ ในช่องสิ่งที่ควรทำเมื่อเกิดสึนามินะคะ มีเครื่องหมายถูกและสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเกิดสึนามินะคะ เด็กๆ เมื่อเกิดขึ้นสึนามิ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่า เด็กๆจะต้องทำไมคะ หนีขึ้นไปอยู่ในที่สูงใช่ไหมคะ ฟังเสียงตามสายเขาก็จะประกาศให้เด็กๆนะคะ ได้รับรู้ว่ามีแผ่นดินจะมีคลื่นใหญ่ให้เด็กได้หนีออกจากน้ำแล้วก็ขึ้นไปอยู่ในตึกที่สูงและให้วิ่งหนีให้เร็วที่สุดใช่ไหมคะ และเมื่อเกิดขึ้นสึนามินั้น เด็กๆจะนั่งเล่นในน้ำหาดทรายไม่ได้นะคะ อ่ะเด็กๆก็มาดูเลยค่ะ ภาพ A ภาพ B ภาพ C ภาพ D ภาพ E และภาพ F เด็กๆว่าสิ่งที่ควรทำเมื่อเกิดสึนามิ เด็กๆจะต้องวิ่งหนีขึ้นที่สูงใช่ไหมคะ อยู่ตรงกับภาพอะไร ภาพ B เด็กๆก็นำ B มาใส่ช่องแรก แล้วก็ประกาศเสียงตามสาย ฟังประกาศเสียงตามสายอยู่ช่องไหนคะ อ่า ช่อง D เด็กก็นำ D นะคะ มาเขียนต่อจาก B เลย และเอ๊ะ เด็กๆต้องวิ่งไปหนีที่สูงที่สุดใช่ไหมคะ ก็วิ่งหนีขึ้นบนภูเขาเลย เด็กๆว่าอยู่ภาพไหนก็ภาพ E นั่นเอง แล้วเด็กๆก็มาดูช่องที่ไม่ควรทำเมื่อเกิดสึนามิ ไม่ควรทำก็ได้แก่อะไรคะ การนั่งนั่งเล่นน้ำอยู่เลย ว่ายน้ำอยู่ริมเล่นทรายอยู่ เด็กๆไม่ควรทำนะคะ ก็จะมีภาพอะไรคะที่ไม่ควรทำก็จะมีภาพ A ใช่ไหมคะ ภาพ C และภาพ F นั่นเองนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบเล่มสมุดเล่มสีเขียวการบ้านของเรานะคะ วันนี้คุณครูจะสุจะมาสอนนะคะ ในวิชาภาษาไทย เติมคำตามภาพ เด็กๆก็เขียนวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็คัด หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งถึงสออีบอสิบ เด็กๆก็เขียนโจทย์นะคะ เติมคำตามภาพ เขียนให้ตัวตรงเต็มบรรทัดเลยนะคะ เด็กๆมาดูภาพแรก ภาพแรกเป็นรูปไม้เท้า ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำว่ามอไอไม้มิโทไม้ ทอเอาเทามิโทเท้า ไม้เท้าลงไปนะคะ ต่อมาเป็นรูปไก่แจ้ ใช่ไหมคะ ไก่แจ้เด็กๆก็เขียนกอไอไก่ไม่เอกไก่จอแอแจไม่โทแจ้ เด็กๆมาดูรูปที่สามไข่ไก่นะคะ เด็กๆก็เขียนขอไอไข่ไม่เอกไข่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ ไข่ไก่ ภาพที่สี่คือเล้าไก่ เล้าไก่เด็กๆก็เขียนรอเอาเราไม่โทเล้ากอไอไก่ไม่เอกไก่ เล้าไก่ และเด็กๆมาดูภาพสุดท้ายก็คือหน่อไม้ หน่อไม้เด็กๆเขียนหอนออหนอไม่เอกหน่อ ไม่เอกอยู่บนนอหนูนะคะ มอไอไมมิโทไม้ หน่อไม้นะคะ เด็กๆเขียนนะคะ ให้ครบทุกคำและตัวตรงเต็มบรรทัดด้วยนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนะคะ เด็กชายเด็กหญิงนะคะ และอนุบาลปีที่สาม ทับหนึ่งและเลขที่ของเด็กๆนะคะ คุณครูสุจะเขียนแค่อนุให้เด็กๆเติมนะคะ คำว่าอนุบาลให้สมบูรณ์เลยนะคะลูก และ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ เรามาสรุปกันเลยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสึนามิใช่ไหมคะ สึนามิก็เป็นอะไรคะ คลื่นที่ใหญ่โตมากเลย ที่เกิดจากอะไรคะ แผ่นดินไหวใต้ทะเลใช่ไหมขนาดใหญ่ หรือมีอะไรอีกคะ อุกกาบาตใช่ไหมคะ หรือแผ่นดินทรุดใช่ไหมคะ ปรากฏการณ์นี้คือเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงนะคะ ทำให้ทำไมคะเด็กๆ ชีวิต ของคนและทรัพย์สิน สูญเสีย และสูญเสียหายได้เลยนะคะ ก็มีผู้คนที่ล้มตายมากมายนะคะ และวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูสุนะคะ วันนี้ครูสุก็ขอลาไปก่อน แล้วเราจะมาพบกันในวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย